มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาเฮ็ดเมนูพิเศษนะครับหนูย่างเกลือพี่น้องมื้อนี้จัดสี่ตัวครับผมนี่นะครับเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องบ่ต้องใส่ถุงมืออย่าดราม่ากันพี่น้องสูตรนะครับหนูย่างเกลือใส่เกลือพี่น้องนี่ โรยลงไปเลยนะครับนี่พี่น้อง สูตรหนูย่างเกลือใส่เกลือนะพี่น้องเนาะ นี่เอาพอดีเข้มนะพี่น้องเด้อใส่หลาย <laughs> มันสิ มันสินัวเลิกโพดนะครับเนาะนี่แล้วก็นี่ครับชูรสนี่ อันนี้นี่ใส่หลายๆนี่แซ่บหลายพี่น้องนี่ นี่โอ้แมงวันก็อยากกินน้ำพี่น้อง <laughs> นี่ ชูรสครับผมนี่ผงนัวแล้วก็การย่างนะครับย่างเกลือนี่คือถ้าเขาย่างเฉพาะมักซ้ำนี่ก็ได้นะครับเนาะพี่น้องแซ่บคือกันแต่ว่า หนังของหนูนี่เวลาย่างมากมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะผู้ใดมักสีนั่นก็ย่างแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเขาต้องการให้มันเป็นแบบว่าสีเข้มๆนะครับสีออกน้ำตาลเหลืองแบบเข้มๆนะครับแก่ๆเขาใส่ตัวนี้ไปน้ำนะพี่น้องเด้อซอสฝาเขียวพี่น้องใส่ลงไปนะครับนี่ นี่ครับขนาดนี้ตวงเอาเลยนะครับเนาะมักเข้มใส่หลายๆพี่น้องนี่ โดยประมาณนี้พี่น้องนี่แล้วก็ ขยำขยำให้เข้ากันแบบที่พี่น้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเนาะแล้วก็เอาไปย่างพี่น้องทิ้งไว้ก่อนก็ได้จักประมาณ สามสิบนาทีนะครับพี่น้องแล้วก็เอาไปย่างครับพี่น้องวันนี้ลงย่างกันเลยครับผม นี่ครับ หนูย่างเกลือพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิกินกับตำบักหุ่งพี่น้องแล้วก็กินกับลูก <laughs> นี่ครับผม นี่สวยงามมันนี่หางมัน นี่หางหนูพี่น้องนี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ ตำบักหุ่งปลาแดกแซ่บๆพี่น้องปลาแดกนัวตัวได้สุกระบาดนี่เอ้า เบื้องหน้าตาสีสันมันก่อนพี่น้องนี่ บู๊แต่ละตัวพุ่นนะ เบิ่งครับผมด้านหนังด้าน พุ่นนะ เบื้องหน้าพี่น้องโอ้คักคักอ่ะซิมตัวใหญ่กว่าหมู่เนี่ยสักก่อน ว่ามันสุกแล้วล่ะพี่น้อง สีขาตัวเลยนี่มองแซ่บที่สุดนี่นี่พี่น้องนี่ขาตัวนี่ โอ้ โอ้โห หวานครับอือ โอ้โห เนื้อฉ่ำๆร้อนๆไปเลย โอ้เฮียเฮีย โอ้เนื้อพี่น้อง อือหือ เอาหนังมันคุยกัน โอ้หวานพี่น้อง อู้ อืม สินมันนี่คุยตำหุ่งพี่น้อง มันหวานครับ ตำหุ่งแซ่บๆ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง กินร้อนๆข้างเตาไม่ต้องแซ่บพี่น้อง หนูนาย่างเกลือครับ หนูนา ย่างเป็นหนูเนื้อสดนะครับ จากฟาร์มที่เขาเลี้ยง เน้นเรื่องคุณภาพและความสะอาดเลยพี่น้องเนื้อฟาร์มของเขาเนี่ย แล้วก็ทำกันสดๆครับมันสิได้ รสชาติที่แซ่บนัวแบบนี้ครับผมจวดพี่น้อง